ครับพี่น้องปัจจุบันทุกคนเนาะมื้อนี้บยอดกะมาให้อาหารป่ากับลูกชายนะครับหมดแล้วยังลูกหมดแล้วเหรอ
ยัง
ฮะ
แต่ว่าตักไม่ได้แล้ว
ตักไม่ได้แล้ว
ตอนนี้เทได้ไหม
มันหมดแล้วนะ
หมดแล้ว
มันอิ่มแล้วเหรอลูก
ใช่
จะไปไหนทีเนี้ย
คราวนี้ก็ขึ้นบก
ฮะสวัสดีก่อนลูกสวัสดีก่อนเลยสวัสดีก่อนครับ
ขึ้นบก สวัสดีครับ
สวัสดีครับจะไปไหนทีเนี้ยฮะขึ้นเหรอ
ขึ้น
ขึ้นเหรอครับ
ขึ้น
เนี่ยดูก่อนเนี่ยเนี่ยไปดูตรงนี้ดิมีปลาไหมตรงนี้มีปลาไหมลูกจับมือนะนี่ไงตรงนี้ก็มีปลานะเนี่ย
ตรงนี้มีเหมือนกัน
ฮะ
แต่ว่ามันชอบกินอาหาร
มันชอบกินอาหาร
แล้วใครมาทิ้งขยะตรงนี้
ฮะ
เนี่ย
ใครทิ้งขยะ
ก็ไม่รู้
ไม่รู้เหรอเก็บสิลูกเก็บใส่ใส่กระถางอะที่เราเอาใส่อาหารมาลูกเดี๋ยวเราก็ไปทิ้ง
อุ้ยตรงข้างล่างด้วยอ่ะ
อืม
อืมใครมาทิ้งเปื้อนเดี๋ยวปลาก็ตาย
เออถ้าขยะลงปลาก็ตายลูก
ใช่
แต่ไว้ตรงนั้นเลยเดี๋ยวเราเก็บไป
โอ้เอานี่ออก
มันมีปลาเยอะนะลูกฮะ
นี่
มันมีปลาเยอะนะนี่ดูตรงนี้หมดแล้วอาหารหมดแล้วนะไว้เทหมดเลย
ไร แต่ว่า แต่ว่าข้างล่าง
นี่มันปลาอะไรบ้างลูกฮะนี่ไงนี่ไง
ถ้าลองดูข้างล่าง
นี่นี่ไงนี่ไงอีพ่อพ่อจะเกลี่ยตรงนี้ลูกนี่นี่นี่ไงพ่อจะเกลี่ยอาหารตรงนี้ลงไปนะนี่ไงเนี่ยโอ้
เหมือนปลาใส่ลุงเลย
นี่ ปลาอะไรลูกฮะระวังตกลงมา
ปิ่ว
นี่มันปลาอะไรเนี่ยปลาหลายขนาดพี่น้องเนาะ
ปลาไหล
ปลาไหนอะ
อ้าวลืมว่าต้อง
มันปลาตัวอะไรลูก
ปลาไหล
หื
ปลาไหลอ้าว
ปลาไหล
ทำไมทำไมมันชอบอาหารเอออย่างแรกต้องต้องเก็บอาหารที่ตกก่อน
ถ้าให้อาหารมันเนี่ยมันมันมันจะมีมาเยอะไหมลูก
มันจะมาเยอะมาเป็นฝูง
มาเป็นฝูงเลย
ใช่จ้ะ
แล้วอะไรตรงนั้นนะ
เออแล้วอะไรตกมามาหาเมื่อกี้เออนู่นนั่นอ้าว
ฮะ ให้มันทีให้ทีเนี่ยเทตรงนี้
อย่าเพิ่งยังเก็บไม่เสร็จเลย
เก็บไม่เสร็จเลยนะพี่น้องก็จะมีป่าเนาะมีป่าหลากหลายนะนี่ก็ป่า
นี่
ป่าป่านะ
ปลาวาฬปลาฉลามปลา
มี มีปลาตัวนี้นะพี่น้อง
ปลาการ์ตูน ปลาน้ำ
ถือว่าบ บอยจะถ่ายรอบๆเมืองนะพี่น้อง
ใช่
โอ้พี่น้องเนาะ
อันนี้มันตกขึ้นมาแล้ว
อืมตรงพ้นก็จะมีสะพานนะพี่น้อง
อุ้ย
สะพานพี่น้องเนาะงามสะพาน
โอ้หอยจริงเลยแล้ว
โอ้พี่น้องพี่น้องเนาะ
ตอนนี้ก็เก็บอาหารให้ปลาอยู่
ฮะ
ว่าคนทำอาหารตก
อันนี้เก็บอะไรเนี่ย
อาหารปลาแต่แต่ว่าคนทำตกก็เลยต้องมาเก็บตัวเองก็ทำตก พ่อ
ฮะ
ไอไม่รู้ว่า ว่า ว่าปลาวาฬมีจริงไหม
ปลาวาฬมีจริงสิลูก
พ่อปลาวาฬมันมันอยู่ไหน
ฮะ
ปลาวาฬ
ปลาวาฬ อยู่ทะเลสิลูกปลาวาฬ
อ้าว
ให้มันกินสิลูกปลานะ
ก็ไม่รู้ว่าว่าไอ้กำลังเก็บอยู่เนี่ย หนึ่งสอง ไป
ว้าย นะ
โอ้
ปลาเยอะแยะเลยลูก
ใช่ ตอนนี้อาหารหมดแล้ว
หมดแล้ว เก็บขยะขึ้นด้วยลูก
ไป
เดินขึ้นสิ มันไม่เสียวแล้วมันมีที่จับอยู่ ไปไปไป เออเดินขึ้นเลยเออ เออมันไม่เสียวหรอก อืม เห็นขยะต้องเก็บด้วยนะลูกนะ นะ
ใคร
มีคน
มาทิ้งขยะในนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวปลาก็ตายหรอก ไปทึก
นี่ยายทิ้ง
ขอบคุณครับ มาจากไหนกันเนี่ย
มันอยู่ตรงนั้น
เพิ่งมาทำงานตรงนี้เพิ่งมาอยู่
ทำงานอะไรจ๊ะ
ตอน
ไอ้ร้านส้มตำครับ
ตรงตรงที่
นี่พี่น้องเนาะ
เห็นขยะ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะป้าพี่น้องเนาะ หลังจากที่พาลูกไปไปให้อาหารป่าเนาะ ให้อาหารป่าตรงนั้นก็โอ้พี่น้อง แบบว่าบ้านภาพภาพบรรยากาศเก่าๆก็มีนะพี่น้องเนาะบ้านที่ติดริมไซ แบบว่าแคมน้ำเนาะริมแคมน้ำตรงพุ่นจะเป็นสะพานนะพี่น้องเนาะตรงพุ่นจะเป็นสะพานนี่แหละ คือประเทศไทยนะพี่น้องเนาะพัฒนาไปเรื่อยแต่ว่าสิ่งที่ยังคงอยู่เนาะ ยังคงอยู่เนาะก็ยังเป็นไอ้ แคมน้ำนะพี่น้องเนาะอยู่ตรงแคมน้ำ
มันต้องลอยน้
อ้าวหมามันชอบลอยน้
เนาะพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอด
ำอะไรคะ คุยเก่งนะเนี่ย
มาดูตรงนี้ลูกมาดูตรงนี้
เก่งมากเลย
อย่าปีนนะลูกนะกลัวนะ
โอ้ลองดูนั่นปลา
ปลาอะไรลูก
โอ้ลองดูนั่นนั่นนั่นปลามันลงน้ำไปแล้วนั่นนั่นนั่นว่ายว่ายสองตัวอยู่นะ
ฮะ
โอ้ ว่ายโคตรสวย
อะไรลูก
ปลา
ปลาอะไร
เนี่ยปลา เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
มันปลามันเรืองแสงแต่ว่าไม่ใช่เรืองแสง
ปลาอะไรเรืองแสง
ก็ไม่รู้
มันร้อนนะ เนี่ยพี่น้องนี่เฮานี่ก็จะไอ้เพิ่นจะติดนั่นเด้ จะติดป้ายเนาะแต่ละปีแต่ละปีน้ำท่วมน้ำขึ้นส่ำใดแต่ละปีเนาะถือว่าปีห้าสี่เนาะถือว่าจะขึ้นสูงเนาะ สูงสูงสุดๆเลยเนาะแต่แต่ละจุดนะพี่น้องสิ่งสำคัญก็คือกล้องวงจรปิดเนาะ
ไม่อยากลงน้ำ
อะไรลูก
ไม่อยากลงน้ำ
แต่ละจุดแต่ละจุดเนาะนี่ก็คือ ไอ้ความ สวยงามเนาะพี่น้องหรือว่าแบบว่าความเป็นเอกลักษณ์
น้ำเริ่ม
สิ่งที่เป็นไทยนะพี่น้องก็ยังคงอยู่เนาะยังคงอยู่
เริ่มสูงขึ้นตอนนี้น้ำ
แต่ว่า
น้ำเริ่มจะท่วมแล้ว
สิ่งเจริญมาแบบว่าเพิ่นก็เออเก็บรักษาแล้วพี่น้อง
น้ำเริ่มจะท่วมแล้วพ่อ
ฮะ
น้ำตอนฝนตกน้ำมันจะท่วมไหม
ฝนตกมันก็ขึ้นมาเยอะๆเลยลูก
หรอ ตอนนี้มันจะน้ำท่วมหรอ
ไม่ท่วมหรอก นู่นรถนะลูกเห็นไหมรถนู่นเห็นไหมอะไรอะลูกเห็นไหมสะพานนะจะว่าอะไรนะ
สะพานมันอยู่ตรงน้ำห้ามคนห้ามคนขับเออรู้ไหม
อะไรลูก
เรือ
เรือ เขาขับไปทำไมอะ
แต่ว่าทำไม เขา
ฮะ
เขา เขาสตาร์ทเรือ มันมีทำไมเขาไม่ไปล่ะ ถ่ายเลย
นี่มัน นี่มันปลาอะไรลูก
ปลากินคน
ปลามันกินคนมันกินเนื้อหรือกินพืชลูก
กินเนื้อคือคือมันเนี่ย คือมันจะมีลายลวดลายส่วนปลาฉลามเนี่ยมันจะมี มันจะมีฟันที่แหลม
ปลาฉลามนี่มีฟันที่แหลมใช่ไหม
ใช่แล้วกินคนจะมีเลือดเหมือนน้ำแดง
เลือดมันน้ำแดง
ใช่ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าว่าว่าคนจะกินเลือดเลือดคนไหม
ทำไมอ่ะ อันนี้มันปลาตัวอะไรเจ้าเนี่ย
ปลาปลากินคน
ฮะ
ปลากินคน
นี่ไง เนี่ยมันวิ่งมันลอยได้เลยก็สูงเลยนะ
เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไปไหนละ มันไปแล้วเนี่ย
เนี่ยมันหนีตรงนี้
มันไปแล้วมั้ง
เนี่ยเนี่ยถ่ายเลย
นี่ไงถ่ายอยู่นี่นี่นี่มันมาแล้วเร็วเร็วเร็ว มันมาแล้วนะ
ต่อ โอ้ พ่อลองลองมาดูตรงที่ไอ้นี้เนี่ย
ไหนอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อปลาสองตัวนั่นน่ะ
สองตัว
ใช่
ใช่มันจะจุ๊บกันไหมเนี่ย
มันจะจุบทำไม
ไม่รู้
<laughs>
ตัวไหนเป็นเป็นคู่ของมันเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เออคือคือตัวไหนเป็นตัวมี เมียกับตัวผู้เนี่ย
หืม ตัวไหนมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียหรอ
ถ้าตัวตัวไหนไอ้แยกไม่ออกคือ
ฮะมันเหมือนกันล่ะ
คือ ใช่หน้าตามันคล้ายกันกันก็เลยเฮ้ยมีอีกตัวพ่อตัวใหญ่
ตัวอะไรอ่ะ
นั่นน่ะ มีมีสี่ตัวเลยพ่อ
ปลาอะไรมีสี่ตัวหรอ
เนี่ย เนี่ย คือสามตัวเลย แล้วอีกตัวอยู่ข้างล่าง อุ้ยมันเข้าไปแล้ว ไอ้ไม่อยากลงอีกแล้ว
ฮะ
ไม่อยากลง
มันน่ากลัวลูก
ใช่ พ่อไออยากโยนอาหารเล็กๆเล็กให้มัน
เราก็ต้องโยนสิเราต้องไปซื้อก่อน
เหรอ
ต้องไปซื้อก่อนใหญ่แล้วก็ปิดแล้วลูก
เออแล้วตรง